สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับบ่าวตีคนเดิมวันนี้มา Review นาฬิกา G-Shock ครับตัวนี้ Casio G-Shock นะครับตัวนี้จะมา Review วิธีเปลี่ยนถ่านนะครับ ว่าเปลี่ยนยังไงนะครับ เพื่อนๆติดตามชมนะครับ G-Shock นะครับนาฬิกา G-Shock นะครับ Casio นะครับ มาดูกันนะครับ วิธีการเปลี่ยนถ่านนาฬิกา G-Shock นะครับ ตัวนี้ เริ่มด้วยเปิดฝาหลังนะครับ ตัวนี้ฝาหลังเป็นน็อต4ตัวครับ ตัวนี้ G-Shock เราไขน็อตก่อนครับ ไขน็อต4ตัวนี้ออกก่อน โดยใช้ ไขควง ใช้ไขควงหมุนนะครับ เพื่อนๆ มาดูวิธีการใส่ถ่าน G-Shock นะครับ ยี่ห้อ Casio รุ่น G-Shock นะ ไขน็อตให้หมดก่อนนะครับ4ตัว ใส่น็อต4ตัวออกแล้วก็ถอดน็อตออกนะครับเอามารวมกัน หลังจากนั้นถอดฝาครับ เราต้องถอดฝาออกมีลูกยางนะครับ ตรงนี้มียางกันเครื่อง นะครับถอดวาง G-Shock ตัวนี้ เป็นรุ่นไม่ใหม่เท่าไหร่ใช้ถ่าน2ก้อนเห็นไหมฮะ คุณลูกค้าจะโดน <laughs> ไม่ใช่ร้อยแล้วครับเพราะว่าถ่าน2ก้อนนะครับ ผมลดให้180 บาทนะครับ ถ่าน2ก้อนครับธรรมดารุ่นใหม่จะไม่ใช้ถ่านตัวนี้ตัวนี้น่าจะคลาสสิกนิดๆน่าจะ เป็นรุ่นของเขานะครับ ทำมาคล้ายๆ Baby G Baby G ใช้ถ่าน2ก้อน G-Shock ก็ใช้ถ่าน2ก้อนตัวนี้นะครับ ออกมา1ก้อนแล้วนะครับ ใช้เข็มหมุดนี่เคลียร์นะครับถ่าน2ก้อน ธรรมดาใช้ก้อนเดียวแต่เป็น3โวลต์นะครับ เราก็ต้องดูให้ดีๆนะครับใส่ตัวมันมีพลาสติก ตัวนี้ถ่าน O920 2ก้อนครับ เหมือนเดิมครับถ่านญี่ปุ่น แม็กเซลนะครับผม Made in Japan ของแท้2ก้อนนะครับถ่านตัวนี้ เทออกมา ใส่เข้าไปในร่อง เหมือนตอนที่เราถอดนะครับ ร่องเสร็จแล้วก็ ใส่ให้ลงร่องแล้วก็กดนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยครับเปลี่ยนถ่าน G-Shock รุ่น ช็อคอะไรครับนี่
จำรหัสไม่ได้
ครับผม2ก้อนนะครับ รุ่นตัวนี้ เดี๋ยวดูก่อนติดแล้วนะครับ ตัวหนังสือขึ้นแล้วนะครับ หลังจากนั้นเราก็มาทำ เช็คดูว่ามันวิ่งไหม โอเคใช้ได้ จะได้ครับตั้งได้เราปิดฝานะครับเริ่มต้นการปิดฝาอย่าลืมลูกยางตัวนี้นะครับใส่ให้ลง มันก็มีล็อกของมันอยู่นะครับบังคับใส่นะครับ บังคับใส่นะครับดูให้ดีให้ลงร่องนะครับนี่ หลังจากนั้นปิดฝาดูลูกยางด้วยนะครับมีลูกยางดูใส่ลูกยางลงร่องก่อนนะครับ ใส่ลงร่องนะครับจะไม่ลงร่องไม่กันน้ำนะครับเป่าลมสักหน่อยนะครับเอาขี้ฝุ่นออกหลังจากนั้นปิดฝาครับ ปิดฝาก็ให้ลงร่องนะครับกดนิดนึงเพื่อมันดันดูยางหลังจากนั้นเปลี่ยนใส่น็อตครับ เราก็มาใส่น็อต ก็ถอดยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะอย่าให้พลาดนะครับ ถอดมายังไงก็ใส่ให้เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ Made in Japan แท้นะครับ G Shock ตัวนี้ของแท้นะครับ ใส่น็อต4ตัวอย่าลืมว่าเราต้องอัดน็อตให้แน่นนะครับเพราะว่าระบบกันน้ำครับต้องอัดให้แน่น อัดให้สุดแรงนะครับ เดี๋ยวมันจะไม่กันน้ำ เสร็จแล้วครับผม G Shock เปลี่ยนถ่าน2ก้อนครับตัวนี้เดี๋ยวมาล้างให้ลูกค้านะครับ
นี่ตั้งเวลาให้ เร็วกว่า5 นาทีนะครับ
ได้ครับผมได้ครับ เราก็มาล้าง แล้วก็เช็ด ทำความสะอาดนะครับ เสร็จเรียบร้อยครับเพื่อนๆในกา G-Shock เปลี่ยนถ่านนะครับ2ก้อนเสร็จเรียบร้อยนะครับใครเข้ามาดูก็อย่าลืมติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับบ๊ายบายจุ๊บๆ